ตอนนี้อยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วนะฮะ อยู่ข้างในนะฮะ ข้างในซุปเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วนะฮะ ตัวนี้จะมีคอมมือสองราคาถูกเยอะเลย เนี่ย อ่ะ เนี่ย อ่าละ เนี่ย ราคาถูกๆคอมเยอะเลยโน้ตบุ๊ก ราคาถูกๆนั่นเลย สองพันห้าเงี้ย เนี่ยนะเป็นของมือสอง คอมพิวเตอร์ราคาถูก สองพันเก้า ฮะ อ่ะเนี่ยชุดหนึ่งพันเก้าเอง อ่ะ Core ทู แรมสี่ฮาร์ดดิสก์ร้อยหกสิบกิก เนี่ยนั่งเล่นเกมกันเลยไหม อ่ะ นี่ ซี พี ยู ไอ ห้า นะ Core ไอ ห้า ห้าพันเก้า เป็นคอมมือสองไง เยอะเลย สี่พันเก้า นะครบชุดดูจอดิ ดีกว่าบ้านเราอีก <laughs> Core ไอ ห้า เนี่ย เก้า นะเป็นคอมมือสองนะฮะนี่ เห็นปะ จอคอมมือสองนะฮะ ดูทีวีได้ด้วยนะฮะเยอะเลย โอ้โหดูสเปคนะฮะ ซี พี ยู เขา วิ่งซะ ก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะ เก้าพันเก้า Core ไอ ห้า แรมแปด ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ก็คือหนึ่งเทราไบต์นะฮะ หนึ่งพัน หนึ่งพันกิกนะฮะ ก็หนึ่งเทราไบต์นี่นะฮะ หมุนติ้วนะ ดูซีดี ดูทีวีได้ด้วย โน้ตบุ๊กก็มีเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยโน้ตบุ๊ก สองพันห้า เยอะเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นศูนย์แบบว่า คอมมือสองไง
เราต้องแก้ไขด่วนเลยว่าให้ทุกจานมันมีขนาดที่เท่ากัน
ก็ชัดดีเนาะ เนี่ยตัวเล็กๆก็มี สี่พันห้า แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากนะ ก็ซื้อซื้อไปให้ใช้นะ สี่พันห้า เยอะดิ เนี่ย เยอะที่สุดตรงเนี้ย คอมมือสอง ดูทีวีได้ด้วยนะ ดู YouTube อ่ะเนาะ ที่สามพันห้าเองนะตัวเนี้ย เออ มีกล้องด้วย เออ มีกล้องด้วย ราคาก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะฮะ สองพันห้าร้อย สามพัน กว่าบาทเอง สามพัน สามพันห้าร้อย นี่นะฮะโน้ตบุ๊ก ก็ใช้ทำงานได้แล้วสมมติใครใครที่จะเรียนออนไลน์หรือเด็กๆนะ เนี่ยมาหาอย่างเงี้ยประหยัด อ่าใช้ใช้เรียนได้ให้เด็กๆได้เรียนนะฮะ เยอะเลยนะฮะ คอมเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะคือประหยัดได้เยอะไงแทนที่จะไปซื้อเป็นหมื่นเงี้ยมาซื้ออย่างเงี้ยเรียนไปก่อน ถ้าเด็กๆที่เรียนออนไลน์หรืออะไรเงี้ย
ถูกกว่าซื้อโทรศัพท์อ่ะ
อ่าเออใช่ เออพูดถูกกว่าซื้อโทรศัพท์จริงอ่ะเนี่ยฮะสามพันเก้า
ใหญ่เห็นชัดใช่ป่ะ
ดูทีวีได้ด้วยนะ เนี่ยเด็กนั่งเล่นเกมได้เลยเนี่ย จอเนี่ย ยิ่งสเปคสูงๆเล่นเกมนะ อันนี้มีรับประกันไหมครับพี่ รับประกันให้สามเดือนเลยอ๋อ คือเข้ามาดูแลให้ฟรีเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ สามเดือนเลย เป็นคอมมือสองนะฮะ จอมือสองเอ่อมือสอง ช่วงนี้ใครเรียนออนไลน์เนาะอยากได้โน้ตบุ๊กไปให้ลูกเรียนเนาะแถวนี้ก็ประหยัดนะ สองพันกว่าบาทผมว่า นะฮะ สองพันสามพันเองเนาะถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนาะ เนี่ยอันนี้ก็สเปคแรงหน่อยเนาะเล่นเกมเนี่ยโหวิ่งฟึดเลย ใช้ได้หมดนะฮะเดี๋ยวนี้ใช้คอมดูดู ดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะฮะ ดูนี่หน่อย ใสเลยนะ ใสปิ๊งเลย โอ้นี่โป่งเลยนะฮะระบายความร้อน เต็มที่เลย ไอ้ที่เห็นหมุนๆนั่นคือพัดลมนะฮะที่เป็นแสงๆเนี่ย พัดลมนะฮะตัวนี้พัดลมระบายอากาศ อันนี้เคสสวยนะฮะ ออกแบบมาสวยจริงๆจอเบลเลอร์เลย ทั้งชุดนะฮะ เก้าพันเก้า สนใจก็มาชมได้นะฮะอยู่ที่วัดสระแก้วนะครับ วัดสวนแก้วไม่ใช่วัดสระแก้ว สวนแก้วนะฮะ <laughs> นี่มีส่งไหมฮะ มามาซื้อที่นี่เนาะมาดูที่นี่ แล้วข้างบนนี้ยังมีของขายอยู่ป่ะครับเนี่ย อ๋อยังมีอยู่เนาะ ถึงชั้นสามเลยแล้วเสื้อผ้าล่ะฮะ อ๋อไม่ไม่ขึ้นไปชั้นสี่แล้วแต่ก่อนมีชั้นสี่ อ๋อมาอยู่ข้างล่างแล้ว อ๋อ โอ้แล้วนี่คนนี้คือคนทดสอบโปรแกรมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะเป็นคนทดสอบโปรแกรมนะเนี่ย ทดสอบเครื่อง อันนี้คือคนคนคอย คิว ซี เครื่อง <laughs> คนคนคอย คิว ซี เครื่องทดสอบเครื่องว่าใช้ได้ไหม <laughs> อ่ะ ก็มีคนยกคอมมาซ่อมเยอะนะรับซ่อมด้วยนะ รับรับซ่อมคอมด้วยใช่ไหมฮะ รับซ่อมด้วยแล้วก็ขายมือสองด้วยนะฮะ หรือถ้าเกิด เอามาขายได้ไหม บางบางร้านมีรับซื้อแต่ว่าที่นี่เยอะแล้วอยากจะขายมากกว่า ฮะ เนาะ ไม่อยากซื้อแล้ว <laughs> เนี่ยนะก็แค่พันเก้าเองนะสองพันเองเนาะ ดูหนังฟังเพลงได้เลย